สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สหรัฐนะครับได้หงายไพ่ออกมาหรือยังนะหลังจากที่มีการทิ้งไพ่ นะครับในเรื่องของสงครามการค้าไปทั่วโลกนะครับแล้วก็เปิดศึกนะสงครามการค้าโดยตรงกับจีนนะครับ นะแต่อาจจะไม่รู้ไพ่จีนและรัสเซียหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันนะครับ คือการหงายไพ่นะสงครามการค้าของสหรัฐเนี่ยนะครับนะเกิดขึ้นแล้วหรือยังเนี่ยไปทั่วโลกแต่รู้ว่าทิ้งไพ่ออกมาแล้วนะครับเรื่องของสงครามการค้าสหรัฐนะครับ โดยที่อาจจะสำคัญนะครับว่าตนเองเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะของโลกนะจึงขู่ประเทศเล็กประเทศน้อยนะจนกลัวหัวหดเพราะโดนภาษีศุลกากรนะนำเข้าสินค้าเนี่ยนะไปขั้นต่ำเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าไม่ได้ โดนเยอะนี่นะก็โดนขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบวกรวมกับภาษีตอบโต้นะครับที่เรียกว่า reciprocal tariff เนี่ย นะก็เรียกว่าหลายประเทศเนี่ยก็บวกกันไปเพิ่ม นะตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับว่าการขาดดุลทางการค้ากับสหรัฐนะนะตัวเลขมันมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งสหรัฐบอกว่านี่คือการเอารัดเอาเปรียบสหรัฐนะ แต่ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ใครที่ไม่เข้าใจลองย้อนดูคลิปเก่าๆผมคือตอนที่สหรัฐขึ้นมามีอำนาจเบอร์หนึ่งเนี่ย นะก็ต้องการที่จะส่งออกดอลลาร์นะทำให้จะต้องมีการใช้ดอลลาร์เนี่ยนะในประเทศต่างๆทั่วโลกนะเพราะดอลลาร์จะเป็นเงินสำรองของโลกทำให้สหรัฐเนี่ยต้องทำการขาดดุลทางการค้า นะครับว่าให้ให้สิทธิประโยชน์ทางการค้าประเทศต่างๆแต่วันนี้สหรัฐมาเรียกร้องนะขอความเป็นธรรมนะครับทั้งที่ตัวเองเป็นผู้ดำเนินนโยบายนี้ มาในตลอดหลายทศวรรษนะครับโดยผ่านทางพวกองค์การการค้าโลกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งการที่สหรัฐทำแบบนี้เนี่ยทิ้งไพ่นะสงครามภาษีนะทางการค้ามาเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศเล็กประเทศน้อยทั้งหลายเหล่านี้กว่าร้อยประเทศนะครับเรียกว่ารอเข้าคิวที่จะไปจูบก้นทรัมป์ ตามคำโอ้อวดของเขาอย่างภาคภูมิใจนะครับที่เขาแถลงนะ ในงานดินเนอร์แห่งหนึ่งนะของคองเกรสนะครับ แต่จีนนะครับนะไม่แยแสคำขู่นะจึงโดนภาษีศุลกากรนำเข้าสหรัฐนะครับไปสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเขาเรียกว่าในฐานที่ริอาจนะมายิงสวนโต้ตอบสหรัฐนะครับ แต่ปรากฏว่าไปไม่ถึงสามสัปดาห์นะครับทรัมป์และทีมของเขาเนี่ยนะครับก็เริ่มส่งสัญญาณถอยอยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ว่าถอยจริงถอยปลอมอ่ะแต่ว่าเริ่มส่งสัญญาณถอยนะเริ่มเต้าข่าวขึ้นมานะว่ามีการพูดคุยตกลงเจรจานะทางการค้ากับจีนอยู่และจะจบในเร็วๆนี้นะครับขณะที่จีนก็ออกมาปฏิเสธข่าว เหล่านี้นะครับว่าเป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริงจีนยังไม่เคยคุยกับสหรัฐใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่รู้ใครพูด จริงใครพูดไม่จริงนะครับหรือเป็นความลับกันหรือไม่อย่างไร มันสหรัฐเนี่ยทิ้งไพ่แล้วครับเพื่อขู่จีนนะในเรื่องของสงครามการค้านะครับเพราะว่าเชื่อว่าไพ่ที่ถืออยู่ ในมือที่เหลือเนี่ย นะเหนือกว่าจีนนะเหนือกว่าของจีนแต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าจีนถืออะไรอยู่ อาจจะประมาณคาดการณ์ผิดก็ได้นะ แต่เมื่อจีนเฉยเมยแล้วก็เมินเฉยต่อสหรัฐ นะครับหลัง ยิงสวนนะด้วยภาษีนำเข้านะของจีน นะที่นำที่สหรัฐส่งสินค้าเข้าจีนเนี่ยนะจีนตั้งกำแพงภาษีสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะทำให้หุ้นแล้วก็พันธบัตรนะรัฐบาลสหรัฐแล้วก็ดอลลาร์เนี่ยร่วงระเนระนาดนะ นะครับแม้สหรัฐเนี่ย นะครับยังไม่หงายไพ่ ที่ถือในมือทั้งหมดนะครับแต่ว่า ดูจากอาการที่ออกมานะที่เริ่มจะส่งสัญญาณถอยเนี่ยนะครับ นะก็ น่าสนใจนะเพราะว่าการสร้างข่าวว่าจีนติดต่อมาคุยทั้งทั้งที่จีนยืนกรานเราไม่เคยไม่เคยเนี่ยนะ แล้วก็เมินเฉยด้วยนะ แสดงว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ไพ่ในมือจีน และรัสเซียหรือเปล่านะครับว่าพวกเขาถืออะไรไว้ในนั้น แล้วพวกเขาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะหรือว่าจริงๆแล้วสหรัฐอาจจะมีไพ่เหนือกว่าจริงๆหรือเปล่า นะครับแต่ว่ายังไม่หงายออกมาทั้งหมด นะก็แค่ทิ้งไพ่บางส่วนออกมาเพื่อทดสอบจีน นะครับแล้วก็หยั่งเชิงรัสเซียหรือเปล่าซึ่งผมมองว่า จีนและรัสเซียมีเป้าหมายนะครับที่จะ ขึ้นมาเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกนะก็คงไม่ได้ถอยง่ายๆนะเพราะฉะนั้นงานนี้นึงบอกว่า สหรัฐเนี่ยจะหงายไพ่แล้วหรือยังก็คงยังไม่หงายไพ่ทั้งหมดแต่ทิ้งไพ่บางส่วนไป ซึ่งคิดว่าจะทำให้จีนสะดุ้งนะตกใจจะดูเหมือนว่าจีนไม่สนใจ เมินเฉยนะเพิกเฉยต่อสิ่งที่สหรัฐทำนะครับ หรือว่าจีนอาจจะมีไพ่ที่เหนือกว่า นะครับเตรียมจะเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกใหม่ หรือไม่นะครับโดยร่วมกับพันธมิตร คู่หูอย่างรัสเซียแล้วก็กลุ่มพันธมิตรของเขาในกลุ่ม บริกส์ นะครับติดตามต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ